วันนี้เราจะมาเล่น ผีทุกตัว ระดับง่ายนะครับ รวมไอ้แม่มดด้วย แต่ถ้ายาวเกินไปไปต่อ EP 2นะครับไปเริ่มเลย ระดับง่ายไป2 ทุ่มนะครับง่ายเกิน ปานกลางผมก็ฝึกมาแล้วแต่มันคลิปมันนานเกินปานกลางอะ <coughs> เป็นผมขอเปิดเสียงก่อน เผื่อท่านผู้ชมไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินครับ ได้ยินไหมครับ นี่ผมโปรนะครับ แต่ผมจะ ไม่ใช่แบบโปรผีฆ่าไม่ตายนะครับ โปรอายไม่จำกัด แต่เราจะเก็บนะครับ ไอ้พวกนั้นมันมาอย่าง เราก็เก็บของไว้รอเลย เพราะว่ามันอยู่ไหนเนี่ย ไม่น่ามา เร็วเร็วรีบรีบมันจะขึ้นมาแล้ว มันจะขึ้นมันจะขึ้นมันจะขึ้น เสียงรถครับ ไปแล้ว ไปแล้ว7 ถุงแล้วนะครับ โอ้คนนี้มันง่ายจริงเลย ง่ายเกินแล้วนี่มันอยู่ไหนเนี่ย โอเคมันอยู่ข้างล่าง ไอ้เนี่ยไม่ต้องเก็บก็ได้นะครับ เก็บไปทำอะไรไม่รู้ มันอยู่ข้างล่างนะครับ ได้ยินผมไหมเนี่ย ไม่ได้ยินก็ขออภัยด้วยครับว่าเสียงมัน เบามาก ลงล่างเถอะเพื่อนไอ้ชายลงล่างเถอะ มึงอย่าส้นตีนขึ้นมา ไปเร็วไปเร็ว มันจะมาแล้วมันจะมาแล้ว ถ้าเสียงมานี่กูชิบหายเลยนะ เอ้ยความหยาบผมขอโทษ ไป ขึ้นไป ไปเร็วๆได้เก็บเลื่อยมาไว้วะ ไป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  ผ่านตัด ไปไปครับ ทีนี้ก็ผ่านแล้วมันอยู่ไหน มันลงล่างว่ะ แล้วเราจะรีบทำไม อุ้ยขอบคุณมากไอ้ชาย ผมผ่านแล้วผมผ่านแล้ว ไปไปไปใช่ใช่ใช่ โอ้ผมผ่านแล้ว ต่อไปชาลีครับ ไม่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  ไม่ขอบคุณขอบคุณไม่ ไม่เด็ดขาด ไปต่อชาลี ไม่ ชาลีนี่ตัวโกงครับวาร์ปได้ ผมโคตรเกลียดมันเลยอะ มาครับตัวเกียรติแล้ว วาร์ปได้ ซึ่งรูปมันก็กวนตีนมากเลย ระดับปานกลางเวลาผมมันไม่พอ เลยต้องหยุดด้วย แต่เราต้องรีบๆนะครับ แต่ง่ายน่าจะพออยู่ครับไปหน่อย เคมอยู่ล่างอยู่ข้างล่าง เราไม่ต้องเร่งรีบครับ ถ้ามันออกมาแล้วก็ นั่นแหละ ตาย นี่มันจะขึ้นมาแล้ว มันจะขึ้นมาแล้ว เร็วๆ เร็วใช่ใช่ไม่ใช่เก็บไปก่อนเก็บ ขอดูหน้ามันหน่อย โอเคมันจะขึ้นมาแล้วขอดูหน้า ดูหน้าหน่อย ขอดูหน้าหน่อย ดูซิว่ามันจะหล่อแค่ไหน คนหล่อมาก หล่อมากผมอยากลูกเข้ามาขึ้น โอ้มันขึ้นน่ะท่านผู้ชมเราต้องลงล่างแล้ว ไม่เอาครับเราไม่อยากลงล่าง เดี๋ยวเราจะตาย ตอนนี้มันไหน เออโอเคได้อยู่ ได้ไปไปไป ไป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  เข้าทันครับเข้าทัน เข้าทันครับ ตอนนี้มันก็ โอเคมันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง เสร็จโจรแล้ว อยู่ล่างงั้นหรืองั้นเราก็อยู่ตรงนี้ได้ ดูเหมือนว่าเราจะ ได้เลื่อนมาแล้ว มันขึ้นมาอีกแล้ว มึงว้ามาทำไม โอ้มันว้ามาครับ ดูมันหน่อย ผมรอมาหลายนาทีแล้วเนี่ยมันก็ยังจะอยู่ที่เดิมเนี่ย เดี๋ยวท่านผู้ชมดูครับมันกวนตีนครับ โอเคครับมันอยู่ข้างล่างนะให้ดูเนี่ยอยู่ข้างล่าง ไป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  เดี๋ยวมันวาร์ปมา เดี๋ยวมันวาร์ปมาครับไป มันอาจจะวาร์ปไอ้ ไป โอ้ย เกือบแล้วโอเคครบพอดี เราขอชั้นกลางได้ไหมเพื่อน กลางกลางกลางเออ โอเคมันอยู่ล่างมันอยู่ข้างล่างไปผ่านเลย ผ่านเลยครับไม่ต้องรอ ไปเลยครับผ่านเกมแรกเลยเอ้ผ่านแล้วไปต่อไปกันเลย Good Boy ครับ Easy มาก Good Boy เนี่ย โอ้โหมาแล้ว ชาลีนี่เราจะโอ้โหนี่ มันโอ้โหเปิดมาก็ไม่เจอเลยสักถุง ไอหมอนี่มัน มีเนื้อ ซึ่งเราก็โชคดีนะครับเพราะว่าตัวนี้มันตัวง่ายมากๆแล้วมันก็ไม่วาร์ปด้วยไอชาลีไม่ค่อยง่ายเลยนะ ระดับปานกลางเนี่ย ครับ ดู อยู่ข้างล่าง อย่าบอกนะว่าผีทุกตัวที่เราเล่นง่ายมันอยู่ข้างล่างหมดเลย ไอ้กูดบอยมันวาร์ปไม่ได้นะ ข้อดีของมัน แต่มันจะขึ้นไปข้างบนน่ะ เราต้องรีบๆไม่เก็บครับ ขอไม่เก็บอายละกัน เราเร่งรีบอยู่เราจะเข้ามาทำไม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะขึ้นมาแล้วไปไปไป ไปไอ้ชาย ไอ้ชายเร็ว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  <coughs> ได้ยินผมไหมเนี่ย ไม่ได้ยินขออภัยด้วยครับ โอ้โห มันอยู่ไหน โอเคมันอยู่ชั้นกลาง ขอบคุณมากกูดบอย โอเคตอนนี้เราน่าจะผ่านแล้วนะครับ หาออกได้แล้วนี่ ไปรอมาครับดูซิว่ามันจะไปตรงไหน ลงล่างเถอะไอ้ชายลงล่าง มันลงล่างมันล่างครับโอ้โหดีมากนะ กูดบอยกูชอบมึง เปล่าครับมันลงล่างแล้ว เราผ่านมันง่ายๆเพราะมันคือระดับง่ายมันอยากขึ้นมา ไอ้ชายกวนตีน ไอ้ชายมันจะขึ้นมาทำไม แถมขึ้นชั้นบนอีก โอ้โหมันด่า มันมาแล้ว เฮ้ยมันไปอีกฝั่งแล้ว โอเคเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ลงโอเคผ่านแล้ว ไอ้ มันมีเสียงครับ กูดบอยผ่านแล้วโอเคมาต่อ อีแม่มด ไออานาเวซิโย อาณาภาพซิโย ตัวนี้ครับมันมีโทเทมงงเง่าด้วยครับ เนี่ยผมไม่ติดโทเทมหรอก เพราะผมคือเทพ เทพ กับการง่ายผมไปทำธุระมานะครับ ไอเกเดเกเดซิโอมันอยู่ข้างล่างครับดู มันกำลังปัญญาอ่อนอยู่ข้างล่าง โอ้โห เหนื่อยมาก อย่าเพิ่งขึ้นมานะอาโทแพสซิโอ ทำไมผมต้องเล่นกับไอ้อาโทแพสซิโอด้วย บอกว่าน้ำตาลซีโร ซีโรทันไม่ทันแล้วอะ เออนั่นแหละชายขึ้นไป อ๋อไม่ใช่มันไม่ได้ขึ้น นี่มาทำไม น้ำตาสามารถทำซีโอได้ เออนั่นแหละกลับไปชาย ขึ้นอีก โอ้โห ไอ้พวกนี้มันขึ้น น้ำตาทุกอย่างเป็นซีโอ โอเคมันไปแล้ว แล้วก็เก็บสบายใจ เออ ชิบ อะไรเนี่ย ง่ายๆขนาดนี้ทำไมผมยังพลาด ไอ้น้ำตาไหลซีโอมาแล้ว น้ำตาไหลซีโอ น้ำตาลซีโอ มันไม่มีโทเทม มันไม่มีโทเทม กูลืม กูลืม นั่นโทเทมข้างบนก็มี โอเค อันนี้ได้ โอ้โห น้ำตาไหลซีโอจะฆ่า เออ นั่นแหละ มึงกลับลงไป น้ำตาไหลซีโอ มันติดคนกวนตีนมากเลย ไอ้น้ำตาไหลซีโอเนี่ย ไม่ไปแล้วอะ ขี้เกียจไป ของไม่ครบว่ะ เฮ้ย เร็วๆ ไอ้น้ำตาไหลซีโอมันอยู่ข้างล่าง เร็วๆ ไอ้ชาย น้ำตาไหลซีโออยู่ตรงนู้น เรา โอเค ผ่าน ไปเร็วๆ อยู่ ไอ้น้ำตาไหลซีโอมันฆ่าผม มันเยี่ยม โอ้
รู้เรื่องมันนอนเนี่ย
ฮึบ
นอนรู้เรื่องเลย
น้ำตาไหลซีโอ
กาฟิล
ไปไปไปเร็วๆ น้ำตาไหลซีโอมันมาแล้ว
เรียกไปนอน
เอ้ย มันยังไม่มาหรอก น้ำตาไหลซีโอ เร็วๆ เร็วๆ เดี๋ยวจะเป็นมือใหม่นะครับทุกตัว ไอ้ชาย น้ำตาไหลซีโอ นี่อยู่ตรงนี้อีกด้วย เข้าตรงนี้กัน น้ำตาไหลซีโอ กดใจ ไปเลยไป เฮ้ย ลืมไปไม่มีโทเทมอีกต่อ เข้าเลย โอ้โห น้ำตาไหลซีโอ โคตรยาก